เหตุการณ์นี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ ประกาศว่าจะเปิดให้ผู้ใช้รถผ่านเส้นทางด่วนได้ฟรี สาม สายทาง การนี้เป็นการช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางในวันหยุดราชการนี้ ทำให้คุณสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและต่ำกระแสการจราจรมากขึ้น ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ระบบทางด่วนขั้นที่หนึ่ง เส้นทางนี้จะมีการยกเว้นค่าผ่านทางสำหรับ ยี่สิบเอ็ด ด่าน ทำให้คุณสามารถผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม จำนวนนี้เป็นจำนวนที่มากขึ้น เมื่อเทียบกับครั้งก่อน ทำให้เส้นทางนี้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการเดินทางในวันหยุดนี้ ทางพิเศษศรีรัช ระบบทางด่วนขั้นที่สอง สำหรับเส้นทางนี้มีการยกเว้นค่าผ่านทางสำหรับ สามสิบสอง ด่าน การเพิ่มจำนวนนี้จะช่วยลดความเคลื่อนไหวของรถบนทางด่วน ทำให้การเดินทางของคุณเป็นไปอย่างสบายและสะดวกสบายมากขึ้น ทางพิเศษอุดรรัถยา ทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ด เส้นทางนี้จะมีการยกเว้นค่าผ่านทางสำหรับ สิบ ด่าน ทำให้คุณสามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในพื้นที่นี้ได้อย่างรวดเร็วและไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม การยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษนี้เป็นผลการร่วมมือระหว่างรัฐบาล กระทรวงคมนาคม และบริษัททางด่วน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในการเดินทางของประชาชนในวันหยุดราชการนี้ หากคุณมีข้อสงสัยหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางด่วนที่เปิดให้ผ่านได้ฟรี สามารถติดต่อศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ EXAT Call Center ได้ทั้งวันและทั้งคืน เพื่อรับคำแนะนำและช่วยเหลือเพิ่มเติม เตรียมการเดินทางของคุณให้ดีในวันหยุดนี้ และอย่าลืมพิจารณาว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน การเดินทางฟรีบนทางด่วนนี้เป็นความสะดวกสบายที่คุณไม่ควรพลาด แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น มีอีกหลายเรื่องราวและข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณสามารถสำรวจได้เพื่อทำให้การเดินทางของคุณเป็นไปอย่างสนุกสนานและสะดวกสบายมากขึ้น เพิ่มเติม คุณคิดว่าการเปิดให้ผ่านได้ฟรีนี้จะมีผลต่อการเดินทางของคุณอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการร่วมมือระหว่างรัฐบาลและบริษัททางด่วนในการช่วยเหลือประชาชนในวันหยุดราชการ ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่าง พร้อมแบ่งปันว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนในวันหยุดนี้